ทนายรัชพลเปิดปมลั่นเก็บหน่องท่าผาปิดปากคนยิงเป็นลูกน้องกำนัน จากกรณีเหตุสะเทือนขวัญจังหวัดนครปฐม เมื่อนายธนัชชัยมันมากอายุ 45 ปีหรือหน่องท่าผา ลูกน้องคนสนิทนายประวินจันทร์คล้ายหรือกำนันนก ใช้อาวุธปืนยิง พันตำรวจตรีศิวกร สายบัวเสียชีวิต และพันตำรวจโทวสินทร์พันปีได้รับบาดเจ็บ โดยหน่องท่าผาถูกวิสามัญโดยเจ้าหน้าที่ตำรวจส่วนกำนันนกได้เข้ามอบตัว ล่าสุดทนายความชื่อดังทนายรัชพลได้ออกมาโพสต์ข้อความระบุ ตั้งข้อสังเกตคดีดังกล่าวระบุว่า ยิงหน่องท่าผาปิดปาก คนยิงเป็นลูกน้องกำนัน